โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะพา เฉาก๊วยแว้นกับ 300นะ ก็ไม่รู้ทำไมไม่เอารถเล็กมานะครับเอาคันใหญ่มากินคันเล็กนะครับคันนี้ เฮ้ยจะไหวไหมเนี่ยก่อนอื่นเลยก็ ถอดสายไมค์ก่อน นะฮะ ถอดสายไมค์ออกก่อนเพราะว่า <laughs> จะได้ไม่ต้องเบลอตรงนี้นะฮะวันนี้เราจะไปทริป สังเขื่อนกันนะครับไปหา ตัวแรง2คันนะครับได้ข่าวว่าแรงมากเลยเราก็อยากเจอนะครับนะอยากเจอตัวนะครับไม่ได้อยากเจอรถนะฮะก็อยากเจอตัวนะครับท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปหา โกอันกับโกช้างนะฮะได้ข่าวว่าอยู่บางแสนนะครับก็จะไปกับพี่บังนะครับบางซิปนะครับผมนะ มากับ300นี่เหนื่อยจริงๆเลย นะเราก็จะขี่แบบชิวๆไปนะท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยว ขับไปนิดนึงเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงนะครับE85 เต็มถังนะฮะเรามาลุ้นกันว่า น้ำมันจะหมดหรือเปล่านะฮะ จะไหวหรือเปล่ากับถังเดียวนะฮะ E85 นะฮะก็จะมีซัดมีหมอบกันบ้างมีขี่ชิวกันบ้างนะฮะสลับกันไปนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเติมน้ำมันเสร็จแล้วเราไปเจอกันอีกทีนึง
เอาเราคนดูตอนนี้ก็ออกมาจากปั๊มเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวลองหัวโชกวยดูสักทีหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ได้อุ่นเครื่องมันนานแล้วอุ่นเครื่องมันสักหน่อยนึงดีกว่าตอนแรกกะว่าจะพูดนะตอนนั้นนะครับเสียงเป็นแปลกๆไม่ต้องตกใจนะครับคือตอนนี้ผมพากย์เสียงเอานะท่านผู้ชมนะลำบากมากๆเลยนะเพราะว่าตอนที่อัดเสียงนะก็คือผมอัดใส่โทรศัพท์นะครับ แล้วทีนี้รู้สึกจะมีปัญหาขัดข้องนิดหน่อยนะครับก็เลยต้องมานั่งพากย์เสียงเอานะครับนะเอาแล้วข้างหน้ามืดตึ๊บท่านผู้ชม ก็ต้องตกลงกับบังซิปก่อนนะครับ ก็ต้องหลบฝนก่อนนั่นแหละแล้วก็โทรหาดาราญี่ปุ่นของเรา <laughs> ต้องโทรหาโกช้างกับโกอันก่อนนะครับว่าเขาผ่าฝนไปหรือเปล่านะครับนะหรือว่าเขาถึงไหนแล้วนะฮะต้องโทรหาก่อนนะครับเช็คก่อนได้ที่หลบฝนแล้วนะฮะบ้านเด็กน้อยนะครับหาหลังคาก่อนนะฮะแล้วก็ตกลงกับบังซิปก่อนนะครับว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ทริปนี้บอกเลยครับว่าล่อมาเละนะฮะล่อกูมาเละจริงๆท่านผู้ชมเสียงก็จะเป็นเสียงผมพากย์นะครับผมสลับกับเสียงที่มาจากโกโปรนะครับโดยตรงเลยนะครับผมตอนนี้ก็ได้ที่หลบฝนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะต้องโทรหาโกช้างก่อนนะครับว่าจะเอายังไงต่อดี
เดี๋ยวเราโทรหาคนดังดีกว่า บ้าบอคอให้พ่อฝนตก ล้มไปเลย ตายแล้ว ยังไม่ไปถึงไหนเลยเว้ยคนดู ฝนตกซะแล้ว อะไรวะเนี่ย คนดังโทรหาแล้ววะ โอ้ยโทรหาคนดังดีกว่าวะ มานั่งครับโก โทรหาคนดังดีกว่าวะ บอกเขาดิว่าสภาพตอนนี้เป็นอย่างไร นะ กูยังไม่ไปถึงไหนเลยเว้ย โอ้ยเน็ตกูช้างทำไมกากจังเลยวะ
เดินทางปลอดภัยครับ
มาเดินทางปลอดภัยอย่างฝนตกนี่แหม่หัวหน้า ฝนตกนี่แหม่ เห็นไหมเนี่ยฝนตกเนี่ย เห็นเปล่า อ้าวแสดงว่าเน็ตไม่ดี ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลครับครับ
ฝนตกครับลูกพี่
ฝนตกกับมาได้ครับ
<laughs> ไอ้ผ้าฝนไปเลยบอกครับลูกพี่
แม่ผมกับว่าคนมา
โอ้โหสุดจริง บางทีเขาบอกว่าผ่าฝนไปเลยว่างั้น เขาบอกว่าผ่าฝนไปเลยว่างั้น <laughs> โอเคโอเคแล้วเจอกันปลายทาง
โอเคพี่
ครับผม
มาอยู่
ครับ เอาเขาบอกให้ผ่าฝนก็ จัดดีครับรออะไรครับ ไปเลยไหมพี่ซิปเรา โอเคเราก็จะ ผ่าฝนไปกับบางซิปนะครับในเมื่อโกช้างกับโกอันบอกว่า มันก็แค่ฝนนะเนาะ เราก็ไม่มีปัญหานะครับไปเดี๋ยวเราขับรถต่อนะครับ <laughs> ได้หมดเลย ไปดิ อ่ะโอเคตกลงว่า จะผ่าฝนกันนะครับ เลือกทริปได้ถูกวันจริงๆวันกูว่างก็ถูกวันจริงๆเว้ยเฮ้ย เป็นวันอาทิตย์ที่ ฝนตกพอดีเลยท่านผู้ชม โอ้ แย่อยู่ อ้าวไปแล้วหนึ่ง ไปปลอดภัย เราก็ต้องขี่แบบชิวๆนะครับเพราะว่ามันอันตรายแล้วสังเกตดูกางเกง บ็อกเซอร์จะแฟดออกมาแล้วนี่เฮ้ย กางเกงก็เหลือตัวเดียวด้วย
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางไปที่เรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่ผ่าฝนมาประมาณไม่กี่ร้อยเมตรนะฮะมันตกล่อเฉยๆมาถึงหลังเขื่อนเรียบร้อยมากับบังซิป2คนโคตรจะเหงาแต่ละคันนี่แม่ มีแต่สาวซ้อนทั้งนั้นเลยเชียร์ขายเฉาก๊วยดีไหมสัก 2,000 อ่ะใครมันคอมเมนต์อ่ะ 2,000 2,000 อ่ะผมก็มาออกทริปตามคำขอ FC นะฮะบอกว่าไปออกทริปบ้างพี่ไปออกทริปบ้างพี่ผมก็จัดให้นะครับนะใครมีรถแรงๆก็อย่าแซงผมนะฮะให้ผมอยู่ข้างหน้านะฮะ ผมพูดเล่นเฉยๆนะครับผมก็ขี่แบบชิวๆนะครับผมขับแบบกินลมชมวิวนะฮะไม่ต้องรีบนะครับทริปนี้รู้สึกว่าน่าจะสำเร็จนะครับผมพาฝนมาเรียบร้อยแล้ว เปียกนิดหน่อยไม่เป็นไรนะแค่กระเป๋งเดียวเว้ยชิวๆแค่นี้ชิวๆบอกเลยว่าถนนหลังเขื่อนนี่สวยจริงๆเลยท่านผู้ชมแล้วก็วิวทั้งซ้ายทั้งขวานี่สวยจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะต้องบอกอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะ วาร์ปกันไปอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่กินข้าวเสร็จนะครับว่าเราจะได้เจอคนดังหรือเปล่านะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับผมเผาหัวไว้ก่อนเลยนะครับว่า EP 2 เด็ดดวงแน่นอนนะครับแต่ก็จะเป็นแบบพากย์เสียงเอานะครับผมรู้สึกว่าไมค์ที่อัดอยู่เนี่ยเอาไปใส่หมวกกันน็อกนี่เสียงแตกเละเทะเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว EP 2 เนี่ยจัดเต็มแน่นอนฝากติดตามชมด้วยนะครับไป
และแล้วภารกิจของเราก็สาม เลียดนะครับโอ้โห พระเอกของเรานะครับสองคนนี้นะครับวัยรุ่นหัวทองนะฮะสองคนเราก็ได้เจอเขาแล้วนะครับผม โอ้โห ช้างซิ่งของเราแล้วก็พี่อั๋นมือระเบิดนะฮะหรือว่าอั๋นซุปเปอร์ซิ่งหรืออั๋นไข่ปิ้งนั่นเองโอ้ชื่อมันเยอะจังเลยวะ นี่ก็คืออั๋นเจ้าอะไรดีมือระเบิดไข่ปิ้งซุปเปอร์ซิ่งโอ้สามชื่อเลยนะพี่อั๋นเนาะ
ใช่ครับพี่แล้วคนหลายชื่อนิดนึง
โอ้โหเจอแล้วครับผมแต่ว่า เวลากลับก็ นายอะ2เกียร์แต่เรา4เกียร์ปกตินะ
โอ้ยรถผมวิ่งได้แค่100เดียวลูกพี่
นั่นน่ะ <laughs> เกียร์นั่นก็เกียร์2แล้วเลยเดี๋ยวนะ
วิ่งได้แค่100เดียว
<laughs>
นี่คันนี้แรงนี่
ไหนคันไหน นู่นคันนู้น คันนู้นรุนแรง นะ
70ชัก 9
อ้าวจ่ายตังก่อน500
500เลย
พี่อันครับปรับ500พี่อัน อะไรเนี่ยเหลือ400
ใช่ครับ
อ๋อโปรโมชั่นพิเศษ เอาพี่อันจัดหน่อยครับเอ้ยไม่ใช่ พี่ซิปจัดหน่อย นี่ให้ดูรถพี่อันก่อนนะฮะ
โอ้ยเบาะ
โอ้ยเบิ่งข้อทอกับต่างกันกับคันดำนู่นเลย เหม
คอท่ออะไรพี่คอท่อมัน
ื อนพ่อกับลูกชายอ่ะ
สองชั้นสองชั้น
แม่งวะ
ข้างในเล็ก
ข้างในเล็ก
ใหญ่
เราจะเชื่อพี่อันไข่ปิ้งได้ไหมเนี่ย ฮะ
วิ่งได้120เอง
วิ่งได้120นะครับเขาเขียนไว้ว่าวิ่งไม่เกิน120นะฮะ วงเล็บนะครับเกียร์2นะฮะ3กับ4นี่ไม่แน่นะฮะอาจจะถึง200 <laughs> โอเคอันนี้ก็รถพี่อันนะครับนี่ท้ายสจโคตรแรงนะฮะ ดูท่าสตาร์ทเขา ดูท่าสตาร์ทเขาสักก่อน เอา
ไปครับพี่
ไหวเปล่าเนี่ยไหวเปล่า
เต็มน้ำมันท่วมแล้วนี่
ไหวเปล่าไหวเปล่า
เฮ้ยต้องลองดูก็อยาก
ไม่เราเนี่ยเราจะไหวเปล่า
70 ชัก7
กับรถพวกนายเนี่ย70ชัก7โอ้ my goodness
น้ำมันท่วมแล้ว
ดูคอท่อ
เฮ้ย
ดูคอท่อ
150กับ180เด้อ
โอ้โหแต่ละคัน เอากูมาฆ่าชัดๆท่านผู้ชมเอ้ย
อันนี้สายหมกลูกพี่สายหมกเต็มกราฟเนี่ย
โอเค สายหมกเต็มกราฟเชื่อ สองคนนี้คุยด้วยไม่ค่อยได้หรอกเขาหมกกันนะฮะ อันตรายนะฮะ เอา53มาฆ่าแท้ๆนี่ก็อีกหนึ่งท่านนะครับที่มากับเราเดี๋ยว คันแลนนะครับแล้วก็ พี่วานะครับ125เชง อันนี้ก็เป็นรถท็อปช่องนะฮะ วันนี้จะเป็นน้ำเงินทั้งคันแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายเก็บรายละเอียดแล้วก็อัปเดตรถพี่แคนอีกทีหนึ่ง นะครับ
มาไม่ครบครับยังมาไม่ครบ
ยังมาไม่ครบอะไรบอกว่ายังมาไม่ครบก็งั้นเดี๋ยวรอมาครบก่อนนะท่านผู้ชมนะโอเคชั่วโมงนี้ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านกันครับผมกลับบ้านพร้อมกันนะครับไปชิวๆนะครับนะ สวัสดีครับพี่แคนครับเดี๋ยวเจอกันครับผม
เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อยากให้น้องๆ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะสำนี้นะ3 2 1แยกแก้ว